เชกิบเวนอดีตผู้รักษาประตูสาลิกาดงเห็นความผิดปกติ หลังเกมแมนยูพ่ายนิวคาสเซิลร่วง แปด ทีมคาราบาวคัพ สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ หลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องตกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในศึกฟุตบอลคาราบาวคัพ สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ จากความพ่ายแพ้คาบ้านให้กับนิวคาสเซิล ศูนย์ต่อสาม เป็นที่เรียบร้อยล่าสุดเชกิบเวนอดีตผู้รักษาประตูนิวคาสเซิลยูไนเต็ดออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านสกายสปอร์ตหลังเกมว่า รู้สึกมีความแบ่งแยกระหว่างนักเตะและเอริกเทนฮากกุนซือของทีมอย่างชัดเจนและผมคิดว่ามีเหตุการณ์หลุดเบื้องหลังเกิดขึ้นมากมาย แต่พวกเราอาจไม่ได้รู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ เกมนี้วารานหายไปและในเกมดาร์บี้ซานโชไม่อยู่ในแผนและแอนโทนีก็มีปัญหาอยู่พอเฮดโค้ชสิ้นสุดการคุมทีมแต่ละทีมก็จะมีความไม่เชื่อมั่นออกมามากมายนักเตะก็ต้องรับผิดชอบกับหน้าที่ที่ทำลงไปเช่นกัน